สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบห้า สิงหาคมปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวลงต่อเนื่องจากวันนี้เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบห้าจุดหนึ่งห้าหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอร์ตปรับตัวลงโดยได้รับแรงกดดันหลังการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ เดือนกรกฎาคมที่ออกมาสอดคล้องกับคาดการณ์ได้ลดความคาดหวังของตลาดเหลือเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายนโดยก่อนที่จะมีการเปิดเผยดัชนี ซี พี ไอ มีโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายน โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอร์ตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสองจุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สองจุดห้าหกเก้า จุด ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ภาพรวมเศรษฐกิจของจีนยังคงเปราะบางอยู่มาก โดยการใช้จ่ายของภาคเอกชนเห็นการฟื้นตัวเพียงเล็กน้อย จากมาตรการรัฐบาลล่าสุด แรงกดดันจากต่างประเทศที่เพิ่มต่ออุตสาหกรรมของจีนก็ยังอาจเป็นอุปสรรคใหม่ ต่อเศรษฐกิจได้อีกด้วย สำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม การเปิดเผยยอดค้าปลีกประจำเดือนกรกฎาคม ดัชนีภาคการผลิตรัฐนิวยอร์กประจำเดือนสิงหาคม ดัชนีภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟีย ประจำเดือนสิงหาคม จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมประจำเดือนกรกฎาคม ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ทิศทางขาขึ้นระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ และ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ และ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับลดลงมาอีก ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ